สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า อายุครรภ์ประมาณสี่วีคสี่สัปดาห์นะครับ ไปอัลตราซาวด์แล้วไม่เจอถุงการตั้งครรภ์ เจอแต่ผนังโพรงมดลูกที่หนาขึ้นเท่านั้น หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ก็แท้ง สาเหตุเกิดจากอะไรคะ ขอบคุณมากค่ะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่า อายุครรภ์ประมาณสี่สัปดาห์ หรือหนึ่งเดือนสี่วีคนี่นะครับ เวลาไปอัลตราซาวด์เนี่ย ปกติแล้วอาจจะยังไม่เจอถุงการตั้งครรภ์ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นปกติครับ เพราะว่าการที่อายุครรภ์น้อยครับ ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย บางทีไข่ตกช้า มีการเจริญเติบโตของตัวเด็กช้า ก็เลยยังไม่เห็นถุงการตั้งครรภ์ก็ได้นะครับ แต่ในบางคนก็อายุครรภ์สี่สัปดาห์ก็เจอถุงการตั้งครรภ์เหมือนกันครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอแค่ถุงการตั้งครรภ์เฉยๆครับ เป็นถุงสีดำๆอยู่ในโพรงมดลูกนะครับ ซึ่งยังไม่เห็นตัวเด็กนะครับ แต่อาจจะเจอเป็นถุงไข่แดงเล็กๆอยู่ข้างในก็ได้ครับ ซึ่งการตรวจอัลตราซาวด์ในช่วงสี่สัปดาห์เนี่ย มันเป็นการตรวจในระยะเริ่มต้นจริงๆของการตั้งครรภ์เลยครับ แค่เราเจอถุงการตั้งครรภ์อยู่ในโพรงมดลูกก็สบายใจได้แล้วครับว่าตั้งครรภ์น่าจะปกตินะครับ อยู่ในโพรงมดลูก แต่อย่างในกรณีเคสนี้คือไม่เจอถุงการตั้งครรภ์ เจอแต่ผนังโพรงมดลูกที่มันหนาตัวขึ้น ซึ่งการหนาตัวขึ้นของผนังโพรงมดลูกในคนคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ครับ อันนี้ถือเป็นปกติของการตั้งครรภ์นะครับ และในเคสนี้บอกว่าหลังจากที่สี่สัปดาห์ไปแล้ว อีกหนึ่งสัปดาห์ก็คือห้าสัปดาห์ ก็เกิดอาการแท้ง สาเหตุเกิดจากอะไรคะ ส่วนใหญ่แล้วในกรณีเคสนี้นะครับ มักจะเกิดจากการผิดปกติที่ตัวเด็กเองครับ คือตัวเด็กมีโครโมโซมหรือมีพันธุกรรมที่ผิดปกติมากๆ หรือพิการมากๆ ทำให้เด็กไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ถุงการตั้งครรภ์ก็เลยไม่มีนะครับ เด็กก็เลยแท้งออกมาครับ จากประวัติถ้าคุณแม่นะครับ เคยมีการแท้งลักษณะแบบนี้มาบ่อยๆ เกินสามครั้งขึ้นไป หรือที่ภาษาทางการแพทย์เรียกว่า habitual abortion ก็คือมีการแท้งบ่อยๆ เกินสามครั้งขึ้นไป ก็น่าจะไปหาสาเหตุของคุณแม่ด้วยนะครับ ว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหม เป็นไทรอยด์หรือเปล่านะครับ ส่วนในคุณผู้ชายก็อาจจะต้องไปตรวจน้ำอสุจินะครับ ดูว่าตัวอสุจิแข็งแรงดีไหม มีจำนวนอสุจิพอไหม รูปร่างของอสุจิแข็งแรงไหม พอที่จะเจาะไข่เข้าไปมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ อย่างในเคสนี้นะครับ ก็ขอให้คุณแม่ทำใจสบายนะครับ อย่าเครียดนะครับ สาเหตุเกิดที่ตัวเด็กเองครับ ไม่ได้เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แท้งตอนนี้ดีกว่าปล่อยให้ลูกโตมาแล้วผิดปกตินะครับ พักสามเดือนแล้วท้องใหม่